ข้างดาวขึ้นไปใช่บัวไม่ใช่โคตรพังหอม <c oughs> โอ้ใหญ่ไวอะดิเนาะไม่ได้ถ่ายมือเดียวได้พี่เนาะไม่ได้ถ่ายพ่อแม่พี่นอ้องเบิ่งมือเดียวพอเฉลยเลยพักพักเพื่กอ,อืมใหญ่ไวอะดิเอออไม่ได้อันนั้น มันเป็นผักบัวใหญ่นี่เป็นสายปลูกผักหอมผักหอมพักกันผักบัวผักบัวหัวน้อยที่วัวเวียงซื้อกันเอามาโบเมนซื้อหรอกเอามาห้องกันเหนียวเวียงจะปลูกระปุกน้ำบานมาให้ผักบุ้งกันใส่นานยาวนี่นานใหญ่นี่ผักบงมันสีนั้น เป็นได้เห็นงานวันเด็กไงกลับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขูสุขสคนเนาะเบิดสตมองสุวอนว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่ง,งลาวเนาะกับสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกคนหนึ่งมาพบมาพ่อกับช่องยูทูบองเวียงชายใจกระโดดพี่น้องเลยอ่าวีชองอีกเช่นเก่าเช่นเดิมเนาะพี่น้องเนาะเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้อง กะอยู่ทางบ้านทางเรือนของน้องสายล้าพี่น้องเอ้ยเนาะกะยังอยู่กิ๋วว่าสิเมื่อละมันแดดมันฮ้อนแฮงให้แดดอ่อนๆพี่น้องเฮาขี่รถเมื่อมันจังบ่เมื่อยเนาะแล้วกะถ่ายอัปเดตยามแดงๆน้องๆขึ้นโคนังคาอยู่พี่น้องถ่ายให้เบิ่งคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยเพื่อเป็นการเสียเวลาไปเบิ่งไปชมกันพี่น้องเนาะมาเบิ่งอ่ากลับมาทางนี้เอ้าเ็ดยังดุงบนีดคนกุมๆอยู่บเออเชื่อมตัวนี้แหละบเชื่อมลูกแตกโย เียนอยงน้อ,อ,นอง,องขึ้นนังคานี้เห็นแดดบดบัดแน่นเนาะผมหันมาแดนฮ้อนมาเฮ็ด นรบรรทงบาทนี่เนี่ผู้เจ้าผู้เจ้าบอกขึ้นเขาเห็ดไหมยังม่แล้วมื่อยังเห็ดไหมยังตักคมอยู่เื่อเนื่องลงพุ่นบ่ออ๋อให้ห้ายังไม่ได้ตกคาร์บอนน่ะว่า ขึ้นนันโกงนังคามัตกตกล่งช่ยับล่งลงมานั่นแต่เพิ่นบรดเหตุชติล่งสูงบรดเหตล่งสีไม่มีพี่นอ้องเลยสรงมาเล่นเองมันนะเมื่อยได้เพิ่นปะ ไปงากันนึเงยะตอนแรชกันแดดนแวั้นเนาะเนยานต่เือนเนบกแขงแน่พุนนะฮะยานต่เขือนเนบกแขงงอ่าไปิ่งนั่นก่อนพี่น้องเลยลองจอยนี่ยนต่เพื่อนน้ำบกแขงน่น่าสิเป็นอันอีกจัก ว่าหากะก่อได้เมื่อวานอีกประมาณ2มื้องมื้อมายังได้จังสิได้ให้เพิ่นมาปึกเขาเพราะว่าทางหนองไม้นั้นยันเราสิได้ทมดินทมยังอีกก่อนเป็ตะลุกควยเฮาก็บ่ฮู้นําาวคือกันเออโหดน้องจ้อยสดีเด้อน้องจ้อยโบ่ได้เจ้าเก็บหมอกเด้อไม้ยังนี่ไมแล้วก็อัน พวกเศษเล็กนี่เอาไปไหว้ทางไร่หนามพุน่นเลยเพราะว่าเฮายัยาางสิได้ใช้ด้ใช้อันคานคานมงังคบเลยมันเป็นเด็กสัน่นเฮาสิได้ใช้เสียบบาร์เรนเปิด,ดแรกๆนี่แห้งอยู่เนาะเปิดแรกๆนี่แห้งอยู่พี่น้องเลยทั้งหนาม สีเป็นว่ามันสีแข็งเป็นว่าทางนั้นนั่นอืมมันก็นแห้งอยู่พี่น้องเขาหักใส่เก็บเคนแท่งแห่เแต่ยังสียงังประมาณนั้นโดดหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะประมาณเขาซื้อมาเพิ่มอีกโดดหนึ่งตามที่ดงบอกซื้อเพิ่มโดดหนึ่งบัตรนี้แหละซื้อมาเราเขาจะไปถกยู่พุ่นอ่าถกไว้อยู่พุ่นดินทรายนี่ก็จะถกไว้อยู่พุ่นเคลียร์ตัวนี้เห็นเบิ้ล หามันเป็นไปเลยทีของน้องจอ้อยม,มาได้เอามือหนาได้หายน้องจ้อยอันหลังจากเจ้าบริชีได,ด้เจ้าอันต้อมตัวนี้ขึ้นเดินน้องจ้อยเลย,ยต้อมดินเฮนี่ขึ้นบาดเพิ่นดุดมาอ่าชะมน,นวาดินมันเดือยได้หาเพิ่นดุดเข้มาม้ามุงนี่เลย,ยอ่าเพราะว่าดินกองของเจ้านี่ไอเบิ่งชงยันมามันเดือยนะมันเดือยเพิ่นดุดใช้มุงนี้ เอาต้อมดินเฮเขาแต่ยันเปิดทีรุดมาทมดินเฮอะไรทางหาเก็บไม้เก็บยังออกอ ไอเ้องเด็ดมันอ่อนมดเลยโอเคเ,าเราจะบอกเพื่อนนั่นนะคือพี่น้องเ่าห้องน้องจอยนี่คานมันกระสีหน่อยหน่อยกลัวเนาะหน่อยกลัวเพื่อนน้องชราเพราะว่าชาวว่านหน่อยเลยพี่น้อง เฉาหน่อยคานมันก็ชีหน่อยกัวแต่เฉาใหญ่คานมันก็ชีใหญ่เพราะเบสมันชีขึ้นอยู่กับหนาเฉาเถื่อนองดาวนี่ก็เสาหน่อยคือกันเนาะเสาหน่อยคือกันเถื่อนองดาวเถื่อนองชะล่นี่เสาใหญ่ตีเจ้าวกับฮดขมือบอลนึงจ้ะ ต้นแดงอยูอนอนอ่นะติาคนอืมเสิชาต้นแดงนี่แหละมีแต่ว่าบา่นห้าดินเอายางเข่านะข้าวโพดพดโบมน้าน้ำเพราะว่านั่นสะให้มันเพียงให้มันละเอียจดจำดีเห็นบนองดาวเราเห็ดเราเจินบางอันนี้เราหักช่ำเราเห็ดเราวเวียนดินองดาวต่อไปสมมติว่าเฮานั่นกะทำดินมันเดือมันยังกะจงไห้กองนึง ใบยูเขาไปใช้ทงางลังบ้านมอให้เคนรุดเบ็ดเน้อา,อา,อ,อ,าอ,อาชีนาา่าอาชีซื้ออันรอเกล็ดมาให้อาชีซื้อรอเกล็ดมาให้ไวเจ้าหนูมาใช้ทั้งล้างบ้านมันยังอยากต่ำเถอะหนูมาใช้มาแล้วสมมติว่าเพื่อนเขาเร็วเขาซื้อกลุกใหม่กลุกยังมาปลูกใช่ปลูกลองใหม่้มันงาม บางอย่างไปถอยไปถอยมามีแต่เด็กตะปูครับเด็กๆสินตัวเงาหน่ะเบิดเด้อบนองจัะฮะ อ๋ออยู่ในก็ออกมาแล้โอ,อ,อ้พี่น้องเดี๋ยวยังจะข้าไปเบิ่งทางนุองแก้วอันติดอันนั้นก่อนพี่น้องติดไฟก่อนติดไฟเฮือนน้องดาวก่อนไปเบิ่งทางเพื่อนอีกก่อนพี่นอ้อง ทางน้องๆเก็บเครื่องเก็บเครื่องตอนแรงตอนแรงเพราะนี่คิดว่าสีอันนั้นคิดว่าอันนั้นขึ้นโกงขึ้นยังกเ็เริ่มเป็นเผ็ดไปเก็บอุปกรณ์เ,ง,เงี้ยเงี้ย <laughs> ยังเปนบกบอ๊ะมันโปง่ปงป่งขึ้นมาบ่าเออป่งขึ้นมาพี่เนาะเมื่อกี้ว่าขูดเด็กนะเหมือนขันแก้วหรอกนั่นหลังจากเลิกงานออกมาแต่พุ่นพี่น้องเลิกงานมาแต่งเงินลงแค่ละเงินทางลุงมาซี ขบัวลงคุลกคนอยหะนี่กอลกนเหมนเมนแดดเฮ็ดปุ่นไอที่นี่ยไม่งั้ทางนั้นเป็ิจินั่นื้อบัวมาให้คื่อบัวใช่บัวบานนี่ฮะทองดาวชือบัวใช่บัวไม่ใช่โคตรพังหอม <c oughs> โอ้ใหญ่ไวอะดิเนาะบม่ได้ถ่ายมือเดียวได้พี่เนาะไม่ได้ถ่ายพ่อแม่พี่น้องเบิ่งมือเดียวพอเฉลยได้ผักผักเผึ้งใหญ่ไวอะดิเออไม่ได้อันนั้นมันเป็นผักบัวใหญ่ใช่ไหมพี่จิบไปปลูกฝักหอม ผักหอมพักพกันพักบัวพักบัวหัวน้อยที่วียงชื่ออันเอามาบมเมนชื่อหรอ,อกเอามาห้องกันเหงียวเวียงระปุกระปุกน้ำบันมาให้พักบงกันใส่นานยาวนี่นานใหญ่นี่พักบงมันสีนั้น <c ười> เป็นอะไรเห็ุงานวันเดกมัน <c ười> <c ười> ปกติบ่อเออมาหากแต่ว่ามันอยากห่อนแดดแน่เนาะห่อนห่อนแห้งกม็มูมือนีห่อนแห้งก็ดีมือนีมันนะมันก็นงามจำนั่นแหละขี้ดินกับขอแค่ว่านั่นตะไคร่นะ่ะหนึ่งมามันที่ขึ้นนะหญ้าหุ่มมันหญ้าหุ่มมันเนะ่ยเจ้าบระดิษฐ์พุ่นชายผูยมันเนะ่ยมันได้โขึ้นตะไคร่นะ่ะ คำว่ามีพุนมีผูยแบบเขาเพิ่มขึ้นให้มันมันกระสีงามแต่พกบัวนี่หากะหากะปลูกนี่มันใบมันก็ยังขันว่ายังไม่ได้ใส่ผูยยังนะวะส่ไปคีดแม่เออคีดแม่กระทันงจะเปื่อยครับเอาขี้แม่มาแต่ใช้ซอนนะครับโอ้ด้วยดยคิดว่าอยังนะคิดว่าในมะขามนะ อ <laughs> okay. no. mm ืมน้องเอ้ยเนาะอืมๆไเบิ่งนั่งเทื่ลุงดาเห็ดมีหยังซ่อยกันก็เฮ็ด่ยกันแล้วอืม Nói bắt thương mà Bà tông. Bà tông hư. Nè Nhập thêm nhắm Ở mà phía cháy nọt Khai nọt tôi nên muốn kinh mà พี่น้องก็ได้เวียงเห็ดหนึ่งมาเจ้น้อยเล่นไปชื่อไม้ชื่อยังอีกไปสร้างไม้สร้างยังเฮือนน้องไม้หลายอันในแนวหมดเดียวบัดนี่พี่น้องเนาะหนึ่งมาทําไรอันผู้ใหญ่มาแล้วไแบบคือุงโฮมุงยังมาแล้วใครอยู่เนาะลุงเนาะอ่าเพราะว่าเฮาบอกเพิ่นองานบอกยังเพิ่นก็เนสินันแหละ หน้าเพื่เหมือนยังหลายใช่ไัมทางเพื่อนบาลมันแต่ก้าไฟสานน่นี่ชื่ออะไรบอก น oh ี oh ่ด oh ูเลยอ๋อครูบาใหบนี่พี่น้องครูบาอ๋องามแท้สิ เบเกอร์นี่คือว่าคุ้มอยู่นี่บ่ดุคุ้มเขาห้องแต่ละห้องนะ oh. ตัวใหญ่คุณบอก <Yeah. S 1> ตัวนี้คุ้มแต่หองหน้าครับน้ำหนีคือบอกอ๋อ <Yeah. S 1> oh. เมื่อคืนนี่เปิดโรงเมืองได้ดิลองไฟลองยังแน่นเนาะอืนึกีิน้งองไฟแต่ละหอัอ เป็นเดินใช่ทีติดลงห้องรถไฟตัวนี้เป็นติดใชจมงนี้แต่ห้องนั้นเป็นติดใชจแล้วห้องนั้นเป็นติดใชจแล้วน้องห้องรูมติดใชจแล้วเ<ล>ด,ดือดแต่เขาต่อไปน้องใช่ตัวนี้นนพ,อพอดีเลยบ่ ไขควงนะนนอเอาไขควงเปรนะวัวเปรนะเงินขึ้นในกระชุกออกมาไหนบอเห็นกระไรมันเป็นขอบเนาะไม่เดี๋ยวหันหันติดขอบหันติดให้มันเห็นเนาะติดบนนะั้นมันติดน,นะเยอะอ ก่อนเห็นไปมันก็<ะ>ห่อนพี่ดึกก็ดีมืนอนกันจนํำจนขำยังห่อนอยู่กี่น้องนี่คุณตกเนายกมัอุ่งกีนเาเลยบางที่นี่ว่าน,น,นาวเนาะบางเงินชองชะมือก่อน พี่น้องเลยเป็นเห็ดนะพอนนะอยู่ในลมโมรวงนะพี่น้องเนาะประมาณนี้พี่น้องโมเวียงอัปเดตดงให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆสิกับบอลมีอย่างไรพี่น้องเลยฝากน้ำเอฟซีอย่างแพงบมาสุขุคนเนาะเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเสร็เก่าเช่นเดิมนะพี่น้องเนาะเช่นเก่าเช่นเกย์อ่าอยงไรก็อยู่ดีไม่แห้งคือเก่าคือเดิมมาเนาะเข้ามาทางบ้านทางเฮือนของน้องดาวเพื่อนน้องจ้อยเฮือนอ่าน้องซายละโลบแรงเพราะว่า กี่วันเสมอแต่เว้นมันห้อนแดดขีดดกนาะพี่นอ้องพอดีเดินทางกลับชำเลยมันคำพอดีแค่น,นั้นก็คอยเมื่อคอยมาเนาะพี่น้องเนาะก็ขอขอบคุณขอบ,บคุณเนาะผู้รักผู้ใหญ่ด้วยเมยแม่์ทุกคนที่ว่าเข้ามาเบิ่งมาชมเข้ามาติดตามคอยกดไลค์กดแชร์ทุกๆคลิปพ,พี่น้องเล้แต่ต้นจะมือมาเนาะส่วนคลิปนี้ก็สีลำลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วถ้าว่าผิดพลาดการไดคก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆขอกล่าวคำว่าสาบายดีสาบายดีบระจุบๆทุกคนเด้อเนาะ